สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่อง Yaoma นะครับ วันนี้ผมจะมาดักยิงคนที่บันไดหนีไฟใน map ทีวีนะครับ ซึ่งบันไดหนีไฟเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ผมวงเอาไว้นะครับ ซึ่งบันไดหนีไฟนะครับก็จะมีทั้งหมด 4 ชั้นนะครับ เป็นชั้นใต้ดินนะครับ ชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 นะครับ ซึ่งแผนการของเรานะครับ ก็จะดักยิงคนชั้นใดชั้นหนึ่งนะครับ แล้วเก็บของนะครับ แล้วก็ไปสับสวิตช์ตรงบันไดหนีไฟชั้น 2 นะครับ แล้วก็ไปถอนกำลังนะครับ โดยทางถอนกำลังของเรานะครับ จะมีชื่อว่าทางเข้าถ่ายสินค้าโกดังนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกดีมีคุณภาพปลอดภัยคุ้มค่าสะดวก ผมขอแนะนำร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และมีเกมให้เลือกเติมมากกว่า 50 เกม หากเติมเกมบนเว็บจะได้รับ Richman Coin และผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือจะเติมเกมได้ที่ Line @richmanshop อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ เติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop มาเริ่มกันที่ตาแรกเลยนะครับ ตาแรกผมก็เกิดอยู่บนลิฟต์นะครับ ผมก็ต้องวิ่งลงไปชั้นล่างเพื่อจะไปดักนะครับ ตอนนี้ก็มีศัตรูอยู่ข้างหน้าผมนะครับ
The area is about to be cordoned off as gas has started to leak. Emergency services are on the scene.
หายหนึ่งครับ หายสองครับ แต่ว่าเราต้องไปก่อนนะครับ ไม่มีเวลามาซ้ำ หลังจากเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะพักรักษาตัวก่อนนะครับ ระหว่างที่ผมกำลัง reload กระสุนอยู่นี่เองเพื่อนเขาก็ได้มาแล้วนะครับ เราหมดตี้เลยไง ไม่ต้องเก็บละของตัวข้างนอกเก็บแค่ตัวนี้แล้วก็รีบไปนะครับ เพราะว่ากลัวโดนดักนะครับ มาต่อกันที่ตาที่ 2 นะครับ ตานี้ผมเลือกใช้เป็นปืน MP5 นะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนผมก็โดนลุมอยู่ข้างนอกนะครับล้มไปแล้วนะครับ ผมก็ต้องมาสู้ให้นะครับ และเหมือนว่าเขาจะยิงกันอยู่พอดีนะครับ ผมก็เลยไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บตัวนี้นะครับ เก็บแค่อีกตัวก็พอนะครับฆ่าตัวนั้นเสร็จนะครับ ก็วิ่งหนีกลับมาชุบเพื่อนนะครับ ไม่ต้องเอาของนะครับ เพราะว่าเพื่อนเขามาแล้วนะครับ ผมรีบชุบแล้วก็รีบไปเลยนะครับ ผมก็แวะมาเก็บของศพฟรีนะครับ แล้วก็รีบกลับไปดักเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับมีตัวดักผมอยู่หน้าห้องถึง2ตัวนะครับ มาดูกันนะครับว่าสถานการณ์นี้ผมต้องหนียังไงนะครับ เฮ้ยเฮียเซต5เลยนี่หว่าคนดู
Cease fire! Cease fire!
A few moments later.
ล้มหนึ่งครับ ตอนนี้เพื่อนของเขาก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ตัวเซน5นะครับ แล้วเพื่อนผมวิ่งเข้าไปใส่ให้นะครับ โดนไซก้าอัดขาตายเลยนะครับ แล้วตอนนี้เขาได้หนีลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อจะมาหลอยหลังผมนะครับ แต่ว่าผมรู้ทันนะครับ ผมก็เลยจะเก็บของเพื่อนเขาแล้วก็ไปถอนกำลังอีกทางหนึ่งนะครับ ตานี้ผิดแผนไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ได้ออกอยู่นะครับ มาต่อที่ตาที่3นะครับ ตอนนี้มีตัวอยู่ข้างนอกนะครับ ผมก็เลยจะค่อยๆย่องไปซัดเขานะครับ ชิบหายลืมใส่แม็ก แล้วหมอบลงมารีกระสุนก่อนแล้ววิ่งกลับไปใส่ต่อ นี่ไงแล้วพี่สวนไงน้อง ผ่านไปแค่6นาทีนะครับก็มีตัวมาข้างล่างถึง2ตัวเลยนะครับ เวรแล้วไม่ตายด้วยไง ตอนนี้ก็ดึงเชิงไปก่อนนะครับ หายหนึ่งครับ โอ้แม่งหลอยกู มาต่อกันที่ตาที่3นะครับเกมนี้จุดเกิดน่ากลัวมากนะครับ ตอนนี้ก็มีคนผ่านหน้าประตูผมไปนะครับ แล้วให้ไป1ตัวก่อน และตอนนี้ก็มีตัวมาอีก1ตัวแล้วครับ โอ้โห P90 นี่มันใช้ดีจริงๆ ตอนนี้ผมก็ไปดักบันไดอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีใครมาเลยผมก็เลยมาถอนกำลังนะครับ มากันที่ตาที่4นะครับ ตานี้ผมก็มาดักบันไดตามสูตรนะครับ แต่ว่าเหมือนเพื่อนเราจะเจอศัตรูอยู่ข้างนอกนะครับ ผมก็เลยต้องออกไปช่วยนะครับ ตอนนี้ศัตรูอยู่ข้างในห้องครับ หันไปยิงขาวจั๊วนะครับ ดีนะเข้าหัว โอ้โห เกือบไม่รอด แล้วผมก็มาดักบันไดต่อนะครับ แต่ว่าไม่มีใครมาเลยนะครับ แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าเพื่อนที่ตายไปได้ยิงไว้1ศพนะครับ ผมก็เลยจะไปเอานะครับ ซึ่งตานี้ก็ไม่ได้ดักนะครับ ผมก็เลยมาถอนกำลังนะครับ มาต่อกันที่ตาที่5นะครับ ผมขึ้นมาดักชั้น3บ้างนะครับ ตานี้ ตอนนี้ก็มีศัตรูมานะครับ แต่ว่าเขาไม่เห็นผม ผมก็ไม่รู้ตัวนะครับ เพราะว่าผมกำลังเล่น TikTok อยู่นะครับ แล้วมีศัตรูมาอีก1ตัวนะครับ ตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนเขาไปแล้วนะครับ ผมก็เลยเก็บได้แค่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วพอผ่านไปสักพักนะครับ เพื่อนเขาก็ไม่น่ากลับมาแล้วนะครับ ผมก็เลยวิ่งไปเอาของเขาเลยนะครับ หลังจากที่ผมไปเก็บของเขามานะครับ ผมก็เห็นคนสับสวิตช์ประตูหน้าสถานีโทรทัศน์นะครับ ผมก็เลยจะมาดักนะครับ แต่ว่าช้าไปนะครับ ซึ่งไหนๆก็มาแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาดักต่อนะครับ เผื่อจะมีคนมาออกนะครับ แล้วระหว่างที่ดักอยู่ก็เจอศพฟรีถึง2ศพเลยนะครับ และตอนที่ผมเคลียร์ของอยู่นะครับ ก็มีคนมาออกจริงๆนะครับ ผมก็เลยมาดูนะครับ และแม่งมีจริงนะครับ เปิดปิดไฟฉายเล่นนะครับ วิ่งเข้าไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์แหลกมากนะครับ แต่ว่ายิงชนะมาได้นะครับ แล้วผมก็จะรอให้จุดถอนกำลังนับเวลาหมดนะครับ ค่อยไปเก็บของนะครับ ระหว่างรอเนี่ยก็มาเคลียร์ศพฟรีต่อนะครับ แล้วก็มาเคลียร์ของตัวสุดท้ายครับ แล้วกระเป๋าใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้ม อ้าวแล้วมีของแดงด้วยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ตานี้ก็คือรวยนะครับ รวยมากด้วยนะครับ แล้วก็รีบเก็บของแล้วก็รีบไปถอนกำลังนะครับ ก่อนมีคนมา แล้วผมโลกจัดเลยสลับฟอร์กับยูซัตนะครับ ทั้งที่มันมีช่องให้เก็บยูซัตอยู่นะครับ แต่เลือกที่จะทิ้งยูซัตไว้นะครับ แล้วพอรู้ตัวก็วิ่งกลับไปเอาไม่ทันแล้วครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนั่งดักยิงคนในมุมมืดในแมปทีวีนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ